สวัสดีที่ประชุมทุกท่านนะคะ ไม่ทราบได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับได้ยินชัดเจนครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะจะขอเป็นตัวแทนของทีมพัฒนาระบบแพลตฟอร์มห้องปลอดฝุ่นนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำระบบแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งตัวแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะเป็นระบบที่พัฒนาร่วมกันระหว่างกรมอนามัยเนาะแล้วก็ศูนย์อนามัยที่1แล้วก็ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเหมือนเป็น ฐานข้อมูลให้สำหรับทุกท่านสำหรับเก็บข้อมูลเรื่องของห้องปลอดฝุ่นนะคะ รวมถึงเป็น แพลตฟอร์มที่ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถประเมินตนเอง แล้วก็ได้รู้คำแนะนำเบื้องต้นในการทำห้องปลอดฝุ่นนะคะ จะเป็นห้องปลอดฝุ่นที่เป็นตามเกณฑ์ของกรมอนามัยนะคะ ในภาพรวมของแพลตฟอร์มนะคะ จะเป็นมีอยู่2ส่วนด้วยกันค่ะ จะมีทั้งการประเมินที่เป็นห้องปลอดฝุ่นของอาคารสาธารณะ ก็คือจะเป็นพวก ทางสถานบริการสาธารณสุข หรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วไป แล้วก็พวกอาคารสำนักงาน ส่วน อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นห้องปลอดฝุ่นบ้านเรือน ซึ่งก็จะเอื้อประโยชน์ให้สำหรับผู้ที่ทำห้องปลอดฝุ่นภายในบ้านพักอาศัยสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นสำหรับจะมี checklist ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถได้รับคำแนะนำในการทำห้องปลอดฝุ่นในบ้านเรือนของตัวเองได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับหน่วยงานหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรพสตโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบประเมินหรือว่าใช้เกณฑ์ของห้องปลอดฝุ่นอาคารสาธารณะที่ทางกรมอนามัยเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งมีการประเมินตนเอง พอประเมินเสร็จแล้วก็จะได้ ห้อง จะได้ใบประกาศของเกณฑ์พื้นฐานห้องปลอดฝุ่นนะคะ แล้วก็มีแบบประเมินของ เข้ามาประเมินโดยเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่จะเป็นทั้งไม่ว่าจะเป็นสสจ.หรือว่าทางศูนย์อนามัยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผู้ประเมินของห้องปลอดฝุ่นนั้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ใบรับรองที่เป็นมาตรฐานของห้องปลอดฝุ่นของกรมอนามัยค่ะ ตรงนี้แต่เดิมค่ะ แพลตฟอร์มห้องปลอดฝุ่นเนี่ยก็พัฒนามาจากโครงการห้องปลอดฝุ่นอุ่นใจของทางศูนย์อนามัยที่1นะคะที่ได้พัฒนาขึ้นมาต่อมาเนี่ยทางกรมเนี่ยก็ได้สนใจแล้วก็ได้ขยายขอบเขตของการใช้งาน ของแพลตฟอร์ม ของโครงการห้องปลอดฝุ่นอุ่นใจเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็น แพลตฟอร์มห้องปลอดฝุ่นที่ใช้งานทั้งประเทศนะคะ สำหรับการเข้าถึงแพลตฟอร์มนะคะก็จะสามารถเข้าถึงได้ใน3วิธีการด้วยกันค่ะก็คืออย่างแรกก็คือสามารถที่จะพิมพ์คำว่าปลอดฝุ่น .anamai.moph.go.th เนี่ยเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ เว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ค่ะ หรือว่าพิมพ์คำค้นหาเข้าไปว่าเป็นห้องปลอดฝุ่นนะคะ ก็จะเป็นผลลัพธ์แรกที่ขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องปลอดฝุ่นของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ทุกท่านก็สามารถสแกน QR code แล้วก็ดูเว็บไซต์ไปพร้อมกันก็ได้ค่ะ หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็น รูปร่าง หน้าตาเป็นประมาณด้านขวาเนี่ยนะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เลยค่ะ ลองเข้าไปดูเว็บไซต์กันได้นะคะ ดูไปพร้อมกันค่ะ สำหรับเรื่องของห้องปลอดฝุ่นอาคารสาธารณะนะคะ ซึ่งเมื่อทางโรงพยาบาลทางรพสตหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยทำห้องปลอดฝุ่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมี ตัว แพลตฟอร์มห้องปลอดฝุ่นอาคารสาธารณะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ จะช่วยให้สามารถประเมินตนเองว่าห้องปลอดฝุ่นของท่านเนี่ยได้เข้าเกณฑ์หรือยังหรือว่าต้องปรับปรุงอะไรเพิ่มไหมค่ะ โดยเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการประเมินตนเองก่อนค่ะ จะเป็นเมนูอยู่ด้านบนขวานะคะของหน้าเว็บไซต์ ซึ่งถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งประเภทของอาคารสาธารณะ เป็นอยู่ประมาณ 17 ประเภทค่ะ ซึ่งอาคารสาธารณะของสพดหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยค่ะก็จะเป็นอาคารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยตรงนี้นะคะ ถ้ารพสตหรือว่าโรงพยาบาลเข้ามาก็จะเป็นสถานบริการสาธารณสุขค่ะ แต่เราจะมีแบบประเมินที่แยกออกมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือแบบประเมินอาคารสาธารณะขนาดใหญ่สำหรับอาคารพึ่งพิงอาคารพักพิงที่เป็น Clean Air Shelter ที่เป็นอาคารขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่ละเอียดมากกว่าอาคารสาธารณะทั่วไปค่ะ สำหรับเกณฑ์นะคะที่จะประเมินว่าห้องปลอดฝุ่นไหนเนี่ยผ่านการประเมินเนี่ยค่ะก็จะมีเกณฑ์หลักๆที่จะผ่านการประเมินอยู่ 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือจะต้องมีการลดฝุ่นในห้อง ด้วยไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด การกำจัดแหล่งสะสมฝุ่นในห้องนะคะ หรือว่าการทำพื้นที่สีเขียวโดยรอบ แล้วก็การปิดกั้นฝุ่นจากภายนอก อย่างเช่นที่ ผู้บรรยายท่านก่อนได้บรรยายไว้นะคะ หรือว่าการใช้เครื่องฟอกอากาศ หรือว่าเครื่องเติมอากาศก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถึงมีการลดการสร้างฝุ่นทั้งในห้องด้วยคือแบบไม่มีการเผาจุดธูปจุดเทียนหรือว่าสูบบุหรี่ในห้องนะคะ รวมถึงนอกห้อง ถ้าจะให้ลดการสร้างฝุ่นเนี่ยก็ต้องมีการลดฝุ่นโดยรอบด้วย เช่นไม่มี ที่จอดรถอยู่โดยใกล้ๆ หรือว่าไม่มีแหล่งการเผาอยู่ใกล้ๆนะคะ รวมถึงมีการทำพื้นที่สีเขียวโดยรอบห้องปลอดฝุ่นด้วยค่ะ แล้วก็จะต้องมีการระบายอากาศในช่วงที่มีฝุ่นน้อยเนาะเพื่อที่จะให้ ห้องที่มีเครื่องที่ไม่มีระบบเติมอากาศเนี่ยค่ะก็จะได้มีอากาศแล้วก็ออกซิเจนระบายหมุนเวียนภายในห้องนะคะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ค่าเกณฑ์อื่นๆที่เป็นคำแนะนำ สำหรับห้องปลอดฝุ่นนะคะ ก็อย่างเช่นว่ามีค่า PM 2.5 เนี่ยน้อยกว่านอกห้องเนี่ย 50% หรือว่าจะเท่ากับ 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ รวมถึงมีการจัดการมีหน่วยงานมีนโยบาย แล้วก็มีแนวทางการทำห้องปลอดฝุ่นของทางหน่วยงานเอง แล้วก็มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ดูแลห้องปลอดฝุ่น แล้วก็มีมาตรการดูแลสุขภาพค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์เสริมขึ้นมานะคะ ที่ ทางกรมเนี่ยแนะนำว่าทางห้องปลอดฝุ่นเนี่ยก็ควรจะมี การจัดการบริหารจัดการตัวนี้ด้วยค่ะ แต่สำหรับอาคารสาธารณะขนาดใหญ่ที่เป็น Clean Air Shelter นะคะ ก็มีเกณฑ์ละเอียดที่มากขึ้นค่ะสำหรับ หน่วยงานสาธารณสุขที่จะต้องทำอาคารสาธารณะขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะต้องมี เกณฑ์ที่ต้องมีการคัดกรองสุขภาพผู้ใช้บริการ มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การป้องกันอัคคีภัย หรือว่ามีขนาดพื้นที่ต่อคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ตารางเมตรต่อคนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะสำหรับอาคารสาธารณะขนาดใหญ่ มาดูที่แพลตฟอร์มกันบ้างนะคะ วิธีการใช้งานแพลตฟอร์มเนี่ยสำหรับ พอคลิกเข้าไปที่เมนูห้องปลอดฝุ่นอาคารสาธารณะตรงนี้ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าที่เป็นการลงทะเบียนหรือว่า สมัครสมาชิกห้องปลอดฝุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรอกชื่อสถานที่มีที่อยู่อำเภอแล้วก็ตำบลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ก็มีการกรอกประเภทอาคารค่ะ ซึ่งข้อมูลตัวนี้เราจะปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ เพื่อที่จะให้ผู้ ประชาชนทั่วไปหรือว่าผู้ที่ต้องการใช้บริการห้องปลอดฝุ่นนะคะ สามารถที่จะเห็นได้หรือว่าในทางผู้ที่ต้องการค้นหาว่าห้องปลอดฝุ่นอยู่ตรงไหน หรือว่าในจังหวัดนี้มีห้องปลอดฝุ่นเท่าไหร่นี่ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดู ข้อมูลทางหน้าเว็บไซต์ได้ ก็คือเป็นข้อมูลที่ท่านกรอกไว้ในหน้าที่ ในระบบแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะรวมถึงมีการกรอกพิกัดด้วยก็คือ พิกัดตัวนี้ก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติท่านอยากต้องการอยากให้ประชาชนเข้าไปเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้หรือว่าเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาใช้ห้องได้นะคะก็จะมีคลิกตรงนี้อีกนิด อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ซึ่งข้อมูลตัวนี้ก็จะไปปรากฏอีกที่หนึ่งที่สำหรับเผยแพร่ สำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ ให้ค้นหาห้องปลอดฝุ่นของท่านได้ค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้คลิกตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์เพื่อที่จะแสดงข้อมูลปกติค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการกรอกพิกัดแล้วก็สามารถเลื่อนหมุดในแผนที่ได้ด้วยค่ะ นี่จะเป็นปัญหาการใช้งานถ้าสมมติว่า แผนที่ในหน้าในหมุดไม่ขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องมีการอนุญาตให้เข้าถึงการใช้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยก็จะเป็นประเภทอาคารที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ ถึงอันนี้เป็นข้อมูลที่ จะเป็นตัวเลือกสำหรับห้องปลอดฝุ่นบางท่านบางที่เนี่ยที่ต้องการอยากจะเก็บข้อมูลไว้ค่ะจะบันทึกข้อมูลไว้ ก็สามารถกรอกเข้าไปได้ค่ะ ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลไว้ให้ แล้วก็ท่านก็สามารถเข้ามาค้นหาแล้วก็ดูข้อมูลของตนเองย้อนหลังได้ในหน้าเว็บไซต์นะคะ พอกดบันทึกข้อมูลแล้วเนี่ยข้อมูลมันก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมานะคะ ให้บันทึกข้อมูลแล้วก็ไปที่การทำแบบประเมินนะคะแบบประเมินก็จะมีสั้นๆ ตามเกณฑ์ที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ พอทำแบบประเมินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วเนี่ยก็ ระบบก็จะประเมินให้ว่าท่านเนี่ยผ่านการประเมินตนเองตามมาตรฐานกรมหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ผ่านการเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน แล้วก็สามารถเข้าไป ปรับปรุงห้องปลอดฝุ่นตัวเอง แล้วก็เข้ามาทำแบบประเมินกรอกแบบประเมินใหม่อีกรอบได้นะคะ พอท่านผ่านการประเมินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทางระบบเนี่ยจะมีใบประกาศ ซึ่งเป็นใบประกาศว่าผ่านการประเมิน ตนเองนะคะ แล้วก็ได้ QR code ขึ้นมา ซึ่ง QR code ตัวนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ประเมินที่เป็นตัวแทนจากศูนย์อนามัย หรือว่าเขตสุขภาพเนี่ยค่ะก็จะเข้ามาสแกนตรงนี้แล้วก็เข้าไปประเมินสถานที่ของท่านอีกรอบหนึ่งค่ะโดยอาจจะมีการลงพื้นที่หรือว่ามีการตรวจสุ่มตรวจประเมินนะคะตามมาตรการของแต่ละจังหวัด พอท่านทำแบบประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็สามารถเข้ามาค้นหาประวัติการประเมินได้ตรงเมนูตรงหน้าเว็บไซต์นะคะในการค้นหาตามชื่อสถานที่หรือว่าตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านได้ กรอกไว้ตอนแรกนะคะ พอคลิกเข้าไปเมนูทางด้านขวามือเนี่ยก็จะปรากฏข้อมูลที่ท่านได้กรอกไว้เป็นทั้งใบประกาศหรือว่าใบประกาศทั้งจากประเมินตนเอง แล้วก็ใบประกาศจากเจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่าถ้าสมมติท่านออกระบบไปก่อนแล้วไม่ทันได้ประเมินนะคะ ตัวก็จะสามารถเข้ามาคลิกตรงนี้แล้วก็มาประเมินตนเองได้ทีหลังค่ะ สำหรับห้องปลอดฝุ่นบ้านเรือนนะคะ โดย อันนี้จะสำหรับ ผู้พักอาศัยทั่วไปนะคะที่หรือประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ต้องการทำห้องปลอดฝุ่นภายในบ้านตัวเองสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถออกจากห้องได้นะคะ ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่สำหรับประชาชนที่สามารถเข้ามา checklist หรือว่ามา ประเมินตนเองได้ว่าตอนนี้ห้องปลอดฝุ่นที่บ้านเนี่ย ได้ทำเหมาะสมหรือยังนะคะ ในแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกในการมี checklist ให้แล้วก็ทำการ ให้ท่านประเมินตนเองนะคะ ด้วยเกณฑ์ของห้องปลอดฝุ่นในบ้านเรือนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 8 ข้อค่ะ ก็คือ มีการป้องกันฝุ่นจากภายนอกเนาะก็จะคล้ายๆกับห้องปลอดฝุ่นอาคารสาธารณะนะคะ ก็คือมีการปิดประตูหน้าต่างที่ซีล อุดแล้วก็รูรั่วไม่ให้ฝุ่นจากภายนอกเข้ามารวมถึงมีการปลูกต้นไม้โดยรอบที่สามารถดักฝุ่นได้ แล้วก็งดกิจกรรมการเผานะคะ ในนอกห้องหรือว่าโดยรอบๆบ้านนะคะ รวมถึงลดฝุ่นภายในห้องทั้งการทำความสะอาด แล้วก็ลดเอาอุปกรณ์ที่เป็นแหล่งสะสมฝุ่นออก ก็ ไม่ก่อมลพิษภายในห้องนะคะ หรือจุดธูปจุดเทียนสูบบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะรวมถึงมีการทำความสะอาดเป็นประจำแล้วก็ใช้อุปกรณ์เพื่อลดปริมาณฝุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง DIY หรือว่าเครื่องฟอกอากาศ หรือว่าเครื่องเติมอากาศนะคะภายในบ้าน รวมถึงมีการระบายอากาศด้วยสำหรับห้องที่ไม่มีเครื่องเติมอากาศค่ะ เกณฑ์พวกนี้ก็จะเป็นคำแนะนำให้สำหรับประชาชนทั่วไปที่มีกลุ่มเสี่ยงอยู่ภายในบ้าน แล้วก็หรือว่าต้องการทำห้องปลอดฝุ่นภายในบ้านนะคะ ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะปรากฏ ข้อมูลที่ทางห้องปลอดฝุ่นได้เข้ามากรอกนะคะก็ถ้าสมมติว่าท่านต้องการค้นหาว่าภายในจังหวัดหรือว่าเขตสุขภาพเนี่ยมีห้องปลอดฝุ่น มีจำนวนกี่ห้องหรือว่ามีห้องปลอดฝุ่นที่ไหนบ้างเนี่ยก็สามารถเข้ามาค้นหาได้ ตรงแผนที่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นปรากฏ จุดตำแหน่งของ ชื่อสถานที่ห้องปลอดฝุ่นนะคะรวมถึงมีข้อมูลรายละเอียดของแต่ละสถานที่ค่ะ ซึ่งเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะปรากฏข้อมูลที่ได้กรอกไว้นะคะ แต่ละสถานที่ได้ให้ข้อมูลไว้ แล้วก็มีใบประกาศตรงนี้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยก็ยังมีความรู้ในการทำห้องปลอดฝุ่น มีอินโฟกราฟิก มีคู่มือหรือว่ามี e-learning ตรงนี้เป็นแหล่งข้อมูลจากทางกรมนะคะ ที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั่วไปที่จะสามารถเข้ามาหาความรู้ได้ หรือว่าทางหน่วยงานเนี่ยที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมในการทำห้องปลอดฝุ่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูแหล่งข้อมูลได้ค่ะ ตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะมีลิงก์ไปที่หน่วยงานภาคีด้วย หรือว่าเป็นลิงก์ที่ สำหรับค้นหาห้องปลอดฝุ่นแต่ละประเภทนะคะ รวมถึงมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ สำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ประเมินเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบภายในหน้าเว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เป็น เมนูในหน้าเว็บไซต์สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ต้องการค้นหาห้องปลอดฝุ่นภายในบริเวณใกล้เคียงเนาะก็สามารถเข้ามาคลิกดูแล้วก็ ดูว่าในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีห้องปลอดฝุ่น อยู่ตำแหน่งที่ไหนบ้างเนี่ยค่ะเพื่อที่จะประชาชนสามารถเข้าไปใช้งานหรือว่า เข้าไปใช้บริการเนี่ยค่ะ ตรงเมนูตรงนี้ก็สามารถค้นหาจังหวัดอำเภอตำบลห้องปลอดฝุ่นในจังหวัดอำเภอตำบลนั้นๆเนี่ยนะคะ รวมถึงค้นหาจากประเภทอาคารได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะต้องถ้าสมมุติว่าจะอยากให้ขึ้นพิกัดก็จะต้องอนุญาตเข้ามาในเพจก่อนนะคะ นี้เป็นระบบผู้ประเมินสำหรับผู้ประเมินนะคะ ก็คือผู้ประเมินเนี่ยก็จะเข้ามาประเมินของ สถานที่นะคะ ของแต่ละสถานที่พอประเมินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแบบประเมินสำหรับ ผู้ประเมินขึ้นมาค่ะ ซึ่งเกณฑ์เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจากเกณฑ์ของการประเมินตนเองนะคะ ก็คือมีเกณฑ์ว่า ห้องปลอดฝุ่นนั้นเนี่ยจะต้องมีระดับค่าฝุ่นภายในห้องเนี่ยน้อยกว่า 37.5 หรือว่า มีฝุ่นในห้องเนี่ยน้อยกว่าด้านนอก 50% ค่ะ แล้วก็มีมาตรฐานมีมาตรการเพื่อดูแลสุขภาพภายในห้องปลอดฝุ่นค่ะ ตรงนี้ถ้าสมมติผ่านเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้ผู้ประเมินก็จะให้ใบรับรองสำหรับห้องปลอดฝุ่นนั้นว่าเป็นห้องปลอดฝุ่นระดับดีนะคะ ถ้าเป็นห้องปลอดฝุ่นระดับดีมากขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะต้องมีระดับค่าฝุ่นภายในห้องเนี่ยน้อยกว่าหรือว่าไม่เกิน 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะรวมถึงมี แนวทางการจัดทำ5 ส.ภายในอาคารด้วย แล้วก็มีมาตรการสำหรับดูแลสุขภาพภายในบริเวณห้องปลอดฝุ่นนะคะ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อนี้แล้วเนี่ยทางผู้ประเมินเนี่ยก็จะให้ใบรับรองห้องปลอดฝุ่นนั้นเป็นระดับดีมากค่ะ ตรงนี้เป็นระบบสำหรับแอดมินนะคะ ถ้าสมมติว่าทางห้องปลอดฝุ่นเนี่ยมีปัญหาหรือว่าอยากต้องการลบข้อมูลสถานที่หรือว่าอยาก ทางเจ้าหน้าที่ผู้ประเมินเนี่ยต้องการรีเซ็ตรหัสผ่านเนี่ยค่ะก็สามารถติดต่อแอดมินผู้ดูแลระบบ ซึ่งตรงนี้ก็จะทางกรมก็จะมอบหมายให้ทางศูนย์อนามัยแล้วก็ทางสสจ.นะคะ แต่ละจังหวัดเนี่ยเป็นมีตัวแทนสำหรับดูแลระบบอยู่ค่ะ ซึ่งก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่คนนั้นได้ทาง เจ้าหน้าที่ท่านนั้นได้นะคะ ถ้าสมมุติถ้า มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการติดต่อสอบถามก็สามารถเข้ามา ติดต่อทางอีเมลก็ได้หรือว่าทาง Facebook ของ Clean Air Shelter Thailand ค่ะ หรือว่าถ้าช่องทางที่สะดวกที่สุดก็น่าจะเป็นการสแกน QR Code ของ Open Chat ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีแอดมินจากทั้งกรมแล้วก็ทางผู้ดูแลระบบเนี่ยไปเข้าไปตอบนะคะ ตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มของห้องปลอดฝุ่นของทางกรมนะคะที่อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะคะก็อยากเชิญชวนให้แต่ละห้องปลอดฝุ่นนะคะที่ทำห้องปลอดฝุ่นแล้วเนี่ยเข้ามา ลงทะเบียนเนาะแล้วก็เข้ามาทำแบบประเมินตนเองดูนะคะเพื่อที่จะได้ ห้องปลอดฝุ่นจะได้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ปอครับ